คนแบบไหนที่คุณตัดออกจากชีวิตได้เลยโดยไม่ต้องเสียดาย นี่คือ Real Talk by Au1991 จะเป็นคลิปที่แบบ เอาเรื่องราวเอาประสบการณ์เอาแนวคิดในการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตเนี่ย เอามาเล่าให้ฟังนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือความคิดและก็ทัศนคติของตัวอูนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่แต่ละบุคคลแต่ในขณะเดียวกันถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกันความสับสนในหัวข้อแบบเดียวกันก็สามารถที่จะเอาแง่คิดบางอย่างของคลิปเนี่ยเอาไปใช้ได้นะคะเรากลับมาที่หัวข้อของเราเนาะ หัวข้อที่ว่า เราจะตัดใครบางคนออกจากชีวิตโดยที่เราไม่ต้องเสียดายคำตอบ จากชีวิตและประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเลยนะ คือ คนที่ดูดพลังงาน ของเราค่ะ เอาจริงๆนะ คือคนเราทุกคนนะคะ เราอยู่กับแต่ละคนน่ะบางคนก็อยู่เราอยู่ใกล้คนนี้แล้ว เขาเป็นพลังงานลบสำหรับเรา เราอยู่ใกล้คนนี้แล้วเป็นพลังงานบวกสำหรับเรา จะบอกว่า มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่าเฮ้ยทุกคนบอกว่าคนนี้ดีแล้วเราอยู่กับเราอะแล้วมันจะดีนะ แล้วบางคนที่บอกว่าทุกคนบอกไม่ดี บางทีมันอาจจะมีแง่มีมุมใดๆที่แบบอยู่กับเราแล้วดีเพราะฉะนั้นน่ะแต่ละคนนะคะเขาจะมีเหลี่ยมมีมุมในการอยู่กับแต่ละคนแล้ว toxic หรือไม่ toxic เนี่ยแตกต่างกันไป แต่ อูจะเลือกในการที่จะ ให้พลังงานของตัวเองเนี่ยในการบอก คนไหนที่อยู่แล้วดูดพลังงานทำให้อูรู้สึกว่าอยู่แล้วรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแล้วฉันรู้สึกด้อยค่าในตัวเองอยู่แล้วฉันวนกับคำถามหรือความสงสัย เราไม่ต้องรอการ confirm จากข้างนอกค่ะ หรือใครมานั่ง confirm กับเราว่าเฮ้ยคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี ชันสูตรความรู้สึกของตัวเองก่อนเลยค่ะว่า เฮ้ยฉันรู้สึก อะไรยังไงกับคนคนนี้ฉันรู้สึกอะไรยังไงกับเรื่องเรื่องนี้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจากคนคนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกยังไงฉันรับไหวไหมฉันโอเคจริงๆไหม โอเคหรือไม่โอเคมันเกิดจากการที่ เราวนเวียนกับความกังวลเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคนคนหนึ่งมันทำให้เราอยู่กับคำถามความไม่มั่นใจตัวเองมากๆเนี่ย ชันสูตรตัวเองได้เลยนะคะ แล้วตัดคนคนนี้ออกไปเลย คนเรานะคะยิ่งโตอ่ะ ยิ่งโตยิ่งแก่จะใช้คำไหนก็ได้อ่ะ Peace of mind ความสงบภายในจิตใจอ่ะมันโคตรสำคัญเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวนอยู่กับคำถามความไม่มั่นใจมันจะทำให้เราอยู่ในจุดของการด้อยค่าตัวเองและสุดท้าย เราไม่ได้มีความสุขอะ แล้วยิ่งเราวนอยู่กับคำถามในหัวเยอะๆความสงสัยความกังวลนะคะ มันยิ่งทำให้เราไม่สามารถมีพลังในการทำอย่างอื่นในชีวิตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นอุ๊ถึงได้หวงพลังงานของตัวเองมากๆเลย ใครก็ตามที่ เขาเข้ามาแล้วมัน toxic ไม่ว่าตัวอูเองจะเป็นคนที่ toxic กับเขา หรือเขาเป็นคน toxic กับอูหรือ toxic กับใครหรือเปล่าหรือมันเป็นพลังงานที่เฉพาะตัวอูเท่านั้นใครจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ แต่มันกำลังมีผลกับความรู้สึกของเรา และมันทำให้เรา เกิดความรู้สึกกังวลไม่มั่นใจด้อยค่าตัวเองสิ่งเหล่านี้ ถ้ามันเริ่มเกิด ไม่ปล่อยให้เวลามันอยู่ยาวค่ะ เราดีดตัวเองออกมาเลย ดีดแรกๆถ้าสมมุติว่าคนนี้ ยังเป็น connection ที่ควรเก็บไว้อยู่ อาจจะแค่ไม่ติดตามไม่ดูชีวิตอะไรของเขามากมายต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่า เขายังมีอิทธิพล หรือทำให้เราเกิดความกังวลมากๆบล็อกเลย ง่ายๆเลยค่ะบล็อกเลย เพราะฉะนั้นอะสิ่งสำคัญมันไม่ใช่ว่าใคร toxic กับเราเบอร์ไหน แต่มันสำคัญคือ ใจของเราอะ เรามีความรู้สึกกับสิ่งนี้แค่ไหนเรากำลัง toxic กับสิ่งนี้วนเวียนกับความไม่มั่นใจและคำถาม กับเรื่องราวของคนคนนี้มากน้อยแค่ไหน อะไรก็ตามที่เริ่มรบกวน ความสงบในจิตใจ และมันทำร้าย ความรู้สึกเหล่านี้จนทำให้เราแบบเริ่มรวนในชีวิตอย่างเงี้ย บาย คนคนนี้สามารถหายไปได้ เลยในพริบตา เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า ถ้าเราอะใช้ชีวิตของเราดีอยู่แล้ว การมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ถ้ามันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ ก็อย่าทำให้มันแบบอยู่แล้วมันเกิดโทษในชีวิตของเรา หรือทำให้เรารู้สึกแย่ ดีไปไม่เอาเลยค่ะ ดังนั้น บางคน คือจะบอกว่าหลายๆคนนะคะ มักจะอยู่ในจุดของการแบบพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คนคนหนึ่งที่ไม่โอเคกับเราอะ ยอมรับเรา หรือยอมอดทนกับ คนรอบข้างสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันแบบทำให้เราสงสัยในตัวเองอะ แล้วสุดท้ายนะคะเราดีฟเราแย่ มันไม่มีใครเข้าใจเราเลยค่ะ และมองว่าคนที่แย่มันก็คือเรา แต่เราอาจจะอยู่ผิดที่ผิดคนหรือ คนคนนี้มันไม่ได้สนับสนุนในการเติบโตของเราขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ฟังให้ดีนะคะ อูไม่ได้บอกว่าอูดีที่สุด อูก็มีด้านไม่ดีในหลาย ๆ อย่าง แต่ในขณะเดียวกันคือเราต้องเลือก สถานการณ์บุคคลที่อยู่รอบ ๆ ตัวเราอะเอาให้มันแบบสนับสนุนตัวเรา support ตัวเรา เราไม่ไปทำร้ายเขา เขาไม่ต้องมาทำร้ายเรา เราอยู่ในจุดของความสงบสุขภายในจิตใจกันทั้งคู่